โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมการวันนี้ผมภูมิจะเป็น AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Soul Land Magic นะครับหรือว่าถังซานภาคหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องขอย้ำนะว่าเซิร์ฟนี้ไม่ใช่เซิร์ฟแท้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเติมเนี่ยก็คิดเอาเองแล้วกันว่าเฮ้ยเราจะเติมมากน้อยแค่ไหนใครจะเติมเนี่ยผมรู้แหละว่าเติมอยู่แล้วนะครับแต่แค่อยากบอกเฉยๆว่าเฮ้ยให้มันเป็นความรู้ แล้วก็ให้มันเป็นแบบว่าอ่าจะได้เพื่อเป็นการตัดสินใจแล้วกันว่าเฮ้ยเราจะลงทุนกับเกมนี้มากน้อยแค่ไหน มันจะปิดหนีเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับนะเพราะว่าอันนี้คือไม่ได้แบบอยากมาพูดหรือว่าอยากมาอะไรให้แบบว่ามานั่งบูลลี่เซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างนี้นะแต่อย่างที่บอกนะว่ามันก็คืออีกหนึ่งข้อเท็จจริงในการที่จะพิจารณาในการเติมเงินเข้าเล่นเกมใช่ไหมครับว่าเซิร์ฟเวอร์มันเป็นแท้หรือไม่แท้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับนะผมจะมาพูดถึงในส่วนตัวของ tier list ตัวละครนะครับที่ควรปั้นและกันนะในเกมนี้นะว่าเฮ้ยถังซานภาคหนึ่งเนี่ยตัวละครอะไรเนี่ยควรปั้นเป็นตัวแรกนะตัว สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัว ห้า อะไรประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ระดับเนี่ยของแต่ละตัวละครเนี่ยมันดีประมาณไหนนะครับนะอันต้องบอกกันตามตรงเลยนะครับว่า tier list นี้เนี่ยนะครับนะผมจะจัดตามการลงนะครับของแต่ละตัวละครว่าตัวละครนั้นๆเนี่ยลงได้กี่อีเวนต์นะครับผมจะไม่ได้จัดว่าเฮ้ยตัวละครนี้ลงได้อีเวนต์นี้ตัวละครนี้ลงได้อีเวนต์นี้ตัวละครนี้ลงได้อีเวนต์นี้ เพราะว่าการจัด tier list เนี่ยมันคือการจัดระดับของตัวละครใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครตัวไหนเก่งที่สุดเนี่ยมันก็ลงได้ทุกคอนเทนต์ตัวนั้นก็จะมาเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมอ่ะแล้วก็อันดับหนึ่งนะครับในใจของผมเลยนะ ตัวละครระดับแรกเลยที่เป็น tier ระดับ god นะครับก็คือปักเป้าร่างเทพสองขอย้ำนะ ต้องเป็นร่างเทพสองถึงเป็น god ร่างแรกเนี่ยแม่งไม่ค่อยเก่งนะครับนะเพราะว่าร่างเทพสองเนี่ยตัวของปักเป้าเนี่ยจะมีอมตะ แล้วก็ตัวของปักเป้าเนี่ยจะสามารถ ยิง damage พิษเนี่ยใส่ศัตรูที่พลังโจมตีเยอะที่สุดนะครับสร้าง damage ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จนจบ turn ไม่มีระยะเวลาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมึงโดนทีตายแน่นอน เพราะฉะนั้นปักเป้านะครับเป็นตัวละครอันดับแรกเลยที่เก่งที่สุดในเกมนะครับไอตัวอ้วนๆนั่นแหละนะครับไอตัวอ้วนๆน่ะนะถ้าสมมติมันเป็นร่างเทพสองแล้วมันจะเป็นจ่อยๆ แล้วก็ขีดอ่าตาเป็นสีดำนะประมาณนั้นเรียกได้ว่ามันลงได้ทุกคอนเทนต์นะครับตัวนี้คือลงได้ทุกคอนเทนต์ dungeon ธรรมดา dungeon ตีวงแหวน dungeon ลงหอคอยนะครับ dungeon world boss พี วี พี ห้าห้า พี วี พี สิบ สิบแม่งลงได้ทุกอย่างเลยตัวนี้คือออราวของจริง คือโคตรเก่งครับไอ้เหี้ยมึงเก่งสัตว์เลยอะเก่งแบบมึงเก่งไร้สาระอะผมบอกเลยว่าโอ้โหตัวมึงแบบ คือมึงไร้สาระจริงอะแล้วตัวละครของปักเป้าพิษจะไม่พลาดเป้าแน่นอน แล้วพิษปักเป้ามีสองพิษ เพราะฉะนั้นโดนสองทีแม่งตาย แล้วปักเป้าครับ skill ของเขานับตาม damage เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องหา critical ไม่จำเป็นต้องหาตรงเป้า damage เป็นเปอร์เซ็นต์ damage เป็นหน่วยยัดเข้าไปครับตูมเดียวเนี่ย damage เป็นล้านนะปักเป้าคือโนหนึ่งในใจคุณ เพราะฉะนั้นการรีหา status กระดูก การหา status อันอื่นเนี่ยมันง่ายในการเล่นครับ status หลักๆ ของปักเป้าคือพลังโจมตีเป็นหน่วย พลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์โจมตีบอสเป็นเปอร์เซ็นต์แค่นี้มึงเทพแล้ว อัตราแม่นยำไม่ต้องมีนะครับไม่ต้องมีเหี้ยอะไรเลยนะแค่มีแค่พลังโจมตีคุณก็เก่งแล้วเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยนะครับแม่ง โอ พี ปักเป้าร่างเทพสองแต่ขอย้ำนะต้องเป็นร่างเทพสองนะครับนะร่างแรกก็เก่งอยู่แหละแต่ว่าก็ไม่เท่าร่างเทพสองคนละเรื่องกันเลยนะ อีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่า ใช้ได้ทุกคอนเทนต์แล้วลองลองลงมาจากปักเป้าเลยนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็น support คืออาอินอาอินเนี่ยคือแม่ของถังซานนะครับ อ่ะแป๊บหนึ่งนะตัวนี้นะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้อาอินเนี่ยมันออลาวเหมือนปักเป้าเลยนะครับนะแค่มันเป็นตัว support ลงได้ทุกอย่างนะครับด่าน dungeon ธรรมดาด่าน dungeon วงแหวนด่าน dungeon ไอตัวอ่าตัวของหอคอยด่าน dungeon world boss พี พี ห้าห้า พี พี สิบ สิบแม่งลงได้ทุกอย่างไอ้นี่ก็เก่งแบบเก่ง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 เหมือนกัน tier god เหมือนกันครับแต่ปัญหาคือมันไม่ใช่ตัว damage มันไม่ควรปั้นตัวแรกเข้าใจไหมอ่าแล้วก็อาอินเนี่ยร่างธรรมดาเนี่ยก็เก่งแล้วแต่ถ้าเป็นร่างเทพสองเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนเนี่ย cooldown skill เร็วขึ้นหรือว่ารี mana ulti เนี่ยเร็วขึ้นอ่ามันจะส่ง mana เนี่ยไปให้เพื่อนเรื่อยๆไปให้เพื่อนเรื่อยๆเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยร่างธรรมดาก็เก่งอยู่แล้วก็คือทำให้พันธมิตรที่เลือดต่ำที่สุดเนี่ยอัตราหลบหลีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสองครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวอาอินเนี่ยนะครับถ้าเรามีตัวอาอินเนี่ยมู่ไปไม่จำเป็นต้องมีร่างสองก็ได้นะครับเก่งแล้วนะอาอินเนี่ยเป็นตัวที่สองเลยนะที่ควรต้องมีในทีมนะครับนะเป็นตัวระดับ tier god เหมือนกันนะครับเนาะตัวนี้ก็เก่งโคตรพ่อโคตรแม่เหมือนกันแต่แค่เป็นในส่วนตัวของตัวละครสาย support อะเข้าใจไหมมันก็เลยแบบมันดูไม่เท่าปักเป้าเพราะว่าถ้าเรามี support แต่เราไม่มี damage อะด่านเราก็ไปไม่ได้ไกลมากเพราะฉะนั้นปักเป้าคือตัวแรกอาอินคือตัวที่สองครับนะแล้วคราวนี้ตัวที่สามคือตัวไหนบักหานี่ครับมู่ไป <laughs> ตู้เดียวกันหมดนะตัวนี้นะมู่ไปครับ ต้องบอกก่อนว่ามู่ไปเป็นอีกหนึ่งตัวที่ tier god ผมให้ tier god นะเพราะว่าอะไร ลงได้ทุกอย่างครับลง dungeon ธรรมดาต้องใช้มู่ไปไม่มีมึงแตกลง dungeon วงแหวนไม่มีมู่ไปแตกลง dungeon world boss ไม่มีมู่ไปแตกลง dungeon หอคอยไม่มีมู่ไปแตก พี พี ห้าห้าไม่มีมู่ไปแตก พี พี สิบ สิบไม่มีมู่ไปแตกตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันแต่มันเป็นตัว tank ไง skill ร่างเทพเนี่ยนะครับนะ skill ของเขาเนี่ยไอ้ skill ธรรมดาเนี่ยมันจะสร้างในส่วนตัวของโล่เนี่ยนะครับ ulti ของเขานะครับสร้างโล่ร่างแรกก็ตามนะไม่จำเป็นต้องเป็นร่างเทพสองนะครับร่างแรกเนี่ย เขาจะ skill ultimate เนี่ย สร้างโล่ครอบพันธมิตรทั้งทีมถ้ามีห้าตัวก็ครอบห้าตัวถ้ามีสิบตัวก็ครอบสิบตัวแล้วจะนับโล่เนี่ยตามพลังชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นยิ่งเลือดมู่ไปเยอะมู่ไปก็ยิ่งสร้างโล่ให้พันธมิตรเยอะขึ้นก็ยิ่งเก่งขึ้นอย่างที่บอกครับมันเป็นตัว tank support เพราะฉะนั้นมันก็ เป็นตัวที่สามแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวอาอินเนี่ย เอามาเนี่ยนะครับมู่ไปเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีร่างเทพเนี่ยอาอินก็สามารถทำให้มู่ไปเนี่ยมีอัตราหลบหลีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองรอบได้มู่ไปก็มาซับเกาะซับเกาะอาอินไม่ตายอาอินก็ซับมู่ไปแม่งก็วนเวียนกันอยู่แค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวมู่ไปเนี่ยผมให้เป็นตัวที่สามแต่อันที่จริงเนี่ยมู่ไปเนี่ยมันเติมสามสิบห้าบาทก็ได้แล้วมันเป็นตัวเติมครั้งแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้มาก่อนอาอินแน่นอนนะครับแต่ผมมองว่าอาอินเนี่ย มันมีประโยชน์มากกว่าตรงที่มันสามารถเร่งเกจ mana ให้เพื่อนได้ตราบใดที่คุณมีมู่ไปเนี่ยแต่ถ้าคุณไม่มีอาอินเนี่ยคุณไม่สามารถรี skill ultimate รัวๆได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาอินเนี่ยเป็นตัวละครที่รีเกจ mana ให้เพื่อนนะมันเป็นอันดับสองเลยอ่ะรีเกจ mana ให้เพื่อนเนี่ยทั้งมู่ไปทั้งปักเป้าทั้งถังซานทั้งทุกตัวเนี่ยแม่งก็จะ skill รัวๆ skill รัวๆ skill รัวๆเพราะฉะนั้นอาอินเนี่ย เป็นอันดับสองแล้วกันนะครับในการปั้นนะหลักๆแล้วไอ้สามตัวเนี้ยนะมู่อ่าปักเป้าอาอินมู่ไป tier God ครับลงได้ทุกอย่างจริงๆทุกอีเวนต์นะครับนะแล้วคราวนี้นะครับจะเป็นตัวละครอ่าตัวที่สี่แล้วตัวที่สี่เนี่ยนะครับนะ ต้องบอกก่อนว่าตัวที่สี่เนี่ยเริ่มไล่มาแบบมันเริ่มลงไม่ได้ทุกคอนเทนต์แล้วต้องบอกก่อนสามตัว tier God นะสามตัว tier God คือปักเป้าอาอินมู่ไปผมให้สามตัวนี้ลงได้ทุกคอนเทนต์เก่งที่สุดในเกมแล้วนะครับนะแต่อันดับสี่นะครับจะลงไม่ได้ทุกคอนเทนต์แล้วนะครับผมมองว่าตัวละครที่สี่นะ มัน มันมีอันดับร่วมนะอันดับสี่ร่วมได้ไหมเออมันมีสองตัวมันมีหอกสมุทรแล้วก็ถังซานร่างเทพนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าผมให้หอกสมุทรอันดับสี่แล้วกันถ้าจะพูดเพราะว่าหอกสมุทรไม่จำเป็นต้องมีร่างเทพก็เก่งนะครับต้องบอกก่อนว่าหอกสมุทรเนี่ย skill ของเขาเนี่ยมันจะมี skill ที่โจมตีเข้าเป้าแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วจะมี skill ultimate สามารถ stack เพิ่ม damage ให้ตัวเองเนี่ยทุกๆหนึ่งชั้น สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถทับซ้อนได้เรื่อยๆถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วมันจะมา combo กับมู่ไปกับตัวอาอินอาอินเนี่ย buff ให้มู่ไปหลบหลีกมู่ไปหลบหลีกหอกสมุทรโจมตีเข้าเป้าแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นหอกสมุทรเนี่ยผมให้เป็นอันดับสี่แล้วกันเพราะว่าอันดับของตัวหอกสมุทรเนี่ยที่มันเป็นอันดับสี่เพราะว่าไม่จำเป็นต้องมีร่างเทพอ่ะก็เก่งแต่ปัญหาคือตัวของหอกสมุทรเนี่ย ลงอีเวนต์อะไรได้บ้าง ลงอีเวนต์ dungeon ธรรมดาได้ลงอีเวนต์ตีวงแหวนเก่งที่สุดในเกมลงอีเวนต์ลงหอคอยเก่งที่สุดในเกมลงอีเวนต์ตี World Boss เก่งที่สุดในเกมแต่ลงในส่วนตัวของ พี พี สิบ สิบ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ลง พี พี ห้าห้า เก่งครับหลักๆคือตัวของหอกสมุทรเนี่ย มันลง พี พี ข้ามเซิร์ฟแบบสิบ สิบไม่ได้มันเจอตัวของหมาหงจิ้นอ่าตัวของมู่ไปอาอินปักเป้าเนี่ย skill ทีเดียววัมหาย ไอตัวหอกสมุทรมันตีเป้าเดี่ยวไง ไอตัวพวกตัวอื่นมันตีเป้าหมู่ไง ไอตัวหมาหงจิ้นนี่ดีดนิ้วทีเดียวป๊อกแม่งตายทั้งทีมนะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเลยลงได้ทุกอีเวนต์ยกเว้น พี พี สิบ สิบ ผมเลยให้อันดับสี่นะอันดับสี่แล้วกันอันดับห้านะครับนะ ถังซานร่างเทพสองต้องขอย้ำต้องเป็นร่างเทพสองนะเพราะว่าตัวถังซานเนี่ยร่างเทพสองเนี่ยมันจะมี passive ที่ถ้าอีกฝ่ายโจมตีเราเนี่ยมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งที่อีกฝ่ายจะติด stun เพราะฉะนั้นเนี่ยถังซานจะเอามาเป็นตัวแท้งในการลง dungeon ธรรมดานะครับนะถังซานเนี่ยจะลง dungeon ธรรมดาได้นะครับอ่าลง dungeon หอคอยได้นะครับลง dungeon อ่าตัวของ อ่า ฟาร์มวงแหวนไม่ค่อยได้นะครับไม่ใช้นะถังซานร่างเทพสองไม่ใช้ พี พี ห้าห้าใช้ พี พี สิบ สิบใช้เพราะฉะนั้นถังซานนะ มันจะเก่งแทบทุกอย่างยกเว้น dungeon วงแหวนเห็นไหมตัวละครระดับสี่ระดับห้ามาเนี่ยมันจะเริ่มลงไม่ได้ทุก content แล้วนะครับเพราะว่าถังซานเนี่ยถ้าเอาไปลงช่วงแรกในการฟาร์มวงแหวนเนี่ยจะไม่ค่อยเก่งฟาร์มวงแหวนเนี่ยเราจะมีมู่ไปอาอินปักเป้าหอกสมุทรแล้วก็จูจูชิงนะครับนะประมาณนี้ห้าตัวเพราะฉะนั้นตัวของ ถังซานเนี่ยเอามาจับก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับนะถังซานเนี่ยลงได้ทุก content ยกเว้น ยกเว้นตีวงแหวนนะครับนะตีวงแหวนเนี่ยมึงอย่าไปลง พี พี สิบ สิบ โคตรเก่งครับ god มาก พี พี ห้าห้า ก็โคตรเก่ง god มากนะครับนะลง dungeon ธรรมดาก็โคตรเก่ง god มากนะครับนะตี dungeon วงแหวนไม่ค่อยเก่งตี dungeon หอคอยก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วก็ตี dungeon raid boss ก็ไม่ค่อยเก่งมันลงได้ทุก content ที่เก่งสุดเลยยกเว้นการตี dungeon ที่มันเป็นพวกมีบอสอ่ะมีบอสตัวเดียวอ่ะมันไม่ค่อยเก่งนะครับนะเพราะฉะนั้นถังซานร่างเทพสองผมให้อันดับห้านะประมาณนี้แล้วกัน เอ่อแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมให้เป็นอันดับหกแล้วกันโหลเกาอ่าโหลเกาเนี่ย ตัวเนี้ยก็แทบทุก content เหมือนกันนะครับลง dungeon ธรรมดาได้ลง dungeon หอคอยเก่งมากๆนะครับลง dungeon raid boss ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้สุดนะครับนะเพราะ raid boss มันเน้นตัวตีแบบตีหมู่อยู่แล้วโหลเกามันสามารถฮิวเลือดให้เพื่อนได้ใช่ไหมเป็นตัวแท้งได้นะครับเนาะแล้วก็ตีอีเวนต์ dungeon วงแหวนได้เหมือนกันนะโหลเกาตีได้เหมือนกัน พี วี พี ห้าห้าโหดครับ พี วี พี สิบ สิบก็เล่นได้นะครับเล่นได้เพราะฉะนั้นโหลเกาเนี่ยผมมองว่า ร่างแรกก็เก่งนะครับนะผมให้อันดับหกแล้วกันเพราะว่ามันก็แบบสลับกันเปลี่ยนมาใช้หลักๆเกมมันเนี่ยจะมีประมาณหกตัวเนี้ยที่สลับกันใช้กันเรื่อยๆนะเข้าใจไหม ปักเป้าอาอินมู่ไปสามตัวนี้ confirm การันตีแต่หอกสมุทรถังซานโหลเกาเงี้ยมันจะมีการสลับสับเปลี่ยนกันไปว่าแล้วแต่เราจะใช้ตัวละครไหนห้าตัวนะครับเนาะหลักๆจากประมาณนี้หกตัวเนี้ยผมให้เป็นหกตัวที่น่าจะเก่งที่สุดในเกมแล้วมั้งแล้วก็คราวนี้ มันจะเริ่มไล่ลองลงมาและเป็นพวกเสียวอู่อาชูล่าอ่าเสียวอู่ร่างอาชูล่าแต่ปัญหาคือเสียวอู่ร่างอาชูล่ามันติดมิดไง เออเพราะฉะนั้นมันเลยไม่เก่งเท่าปักเป้ากับหอกสมุทรนะครับนะมันติดมิดแต่ถ้าเราอัดอัดในส่วนตัวของอ่าค่าแม่นยำเนี่ยมันก็เก่งอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวอื่นๆเนี่ยมันก็แล้วแต่เราจะเล่นเพราะฉะนั้นผมจะให้หกตัวนี้นะครับสามตัว tier god ปักเป้าอันดับหนึ่งอันดับสองอาอินอันดับสามมู่ไปอ่า tier ระดับ tier ศูนย์และการ tier หนึ่งเนี่ยนะครับอันดับสี่หอกสมุทรอันดับห้า ถังซานร่างเทพสองนะครับอันดับหกผมให้โหลเกาหลักๆเนี่ยนอกนั้นก็แล้วแต่จะเล่นนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนก็ใช้ประมาณหกตัวนี้อยู่แล้วถ้าเพื่อนๆอวยเสียวหูร่างอาชูล่าก็ไปเล่นก็ได้แล้วแต่ครับคุณเงินถึงก็เล่นไปประมาณนั้นนะแล้วก็หลักๆมันจะมีหลายตัวละครมาอยู่แต่ผมมองว่าหกตัวเนี้ย เก่งที่สุดในเกมแล้วแทบจะไม่ต้องหาตัวอะไรมาเพิ่มเลยด้วยซ้ำอ่าแล้วก็ถ้าจะเล่น พี วี พี สิบ สิบ อันดับหนึ่งในใจนะครับก็คือหมาหงจิ้นร่างเทพสองง้างทีเดียว damage สองพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ บั้มเข้าไปตายทั้งทีม คือมันไม่มันตีโดนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเล่น พี วี พี สิบ สิบ ข้ามเซิร์ฟก็ไปปั้นหมาหงจิ้นร่างเทพสองนะประมาณนี้มันจะขึ้นอยู่กับการเล่นแล้วนะครับแต่ว่า tier list เนี่ยหกตัวนี้ผมให้เก่งที่สุดในเกมแล้วลงได้ทุกคอนเทนต์เลยนะครับนะปั้นหกตัวนี้มาไม่ผิดหวังแน่นอนนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งแล้วกันอันดับเจ็ดนะฮะ จูจูชิงอ่ะผมให้อันดับเจ็ดแล้วกันเพราะว่าอันดับเจ็ดจูจูชิงเนี่ยลง dungeon ธรรมดาได้เพราะว่ามันจะมีบาง dungeon ที่เราต้องใช้จูจูชิงในการล้วงไม่งั้นตัวละครแถวหน้าเราตาย จูจูชิงเนี่ยเป็นตัวละครที่ล้วงหลังได้นะครับมี ulti เป็นอมตะใช่ไหมลดเกราะอีกฝ่ายได้เพราะฉะนั้นตัวของจูจูชิงเนี่ยจะเอามา combo กับพวกหอกสมุทรอ่าปักเป้านะครับแล้วก็ตัวอื่นที่มันสร้าง damage เยอะๆเนี่ยได้นะครับอ่าจูจูชิงเนี่ยผมให้อันดับเจ็ดแล้วกันแล้วก็จูจูชิงเนี่ยตี dungeon วงแหวนตี dungeon world boss ตี dungeon หอคอย เก่งมากๆนะครับต้องใช้จูจูชิงแล้วก็ พี วี พี ห้าห้า พี วี พี สิบ สิบ จูจูชิงก็เก่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยผมว่าจูจูชิงเนี่ย มันจะ tier ประมาณถังซานกับโหลเกา อ่าประมาณนี้นะเออหลักๆแล้วเนี่ยอันดับหนึ่งนะครับจำไว้ปักเป้าอันดับหนึ่งอันดับสองอาอินอันดับสามมู่ไปอันดับสี่นะครับอันดับสี่เนี่ยผมว่าเป็นตัวของหอกสมุทรนะ แต่อันดับห้าเนี่ยนะครับ ผมว่าเอาเป็นสามตัวก็ได้นะผมว่าถังซานร่างเทพสองจูจูชิงแล้วก็โหลเกาเนี่ยมันอยู่อันดับเดียวกันได้แต่ก็แล้วแต่ใครจะปั้นก่อนแต่ส่วนตัวผมเนี่ยจะปั้นถังซานเนี่ยเป็นอันดับห้าแล้วกันผมเลยให้ถังซานอันดับห้าโหลเกาเนี่ยอันดับหกหรือไม่ก็เล่นตัวของอ่าจูจูชิงก็ได้ถ้าใครจะตีวงแหวนเป็นหลักเลยนะถ้าใครจะตีวงแหวนเป็นหลักเล่น dungeon หอคอยเป็นหลักเนี่ยไม่ต้องปั้นโหลเกาปั้นจูจูชิงก่อนนะครับนะแล้วค่อยปั้นโหลเกาก็ได้หลักๆจะประมาณนี้มีเจ็ดตัวแล้วกันที่เก่งที่สุดในเกมนะครับก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ